ก็สวัสดีด้วยนะฮะ กลับมาอีกครั้งกับ OmKungTV แล้วนะฮะ อ่า ก็ไปเปลี่ยน skin มาใหม่นะฮะ นี่ อ่า เดี๋ยวให้ดูเต็มๆ เป็นไง ใส่สูท เท่บ้าล่ะ ใส่สูทนะฮะ ส่วนด้านหลังก็เป็นอย่างนี้ อ่า อ้าว เวรกรรมเลยวะ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวค่อยดูกันที่หลังนะครับ โอเคฮะ ก็วันนี้ถามว่ามาทำอะไรก็ คือจะไม่เขียนแล้วว่าเป็นไง ว่า part นี้มาทำอะไรนะ ก็คือจะเล่นเรื่อยเปื่อยแล้วนะฮะ ก็คือจะเล่นเรื่อยเปื่อยแล้วต่อไปนี้นะฮะ ก็คือตรงที่จะเขียนก็คือมีอะไรฮาๆก็จะเขียนไปว่าอะไรนะฮะ โอเคนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยเปื่อยเล่นไปเรื่อยเปื่อยให้ดูอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละนะฮะ โอเค หนาว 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 เดา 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 โอ้ เออ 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 สวัสดี อืม อยู่ไหนวะ คนแก่ Where are you ไอ้เหี้ยคนแก่อยู่ไหนเนี่ย ห้า หนึ่งสาม โอเค โอเค ไม้ ไม้มีเผื่ออยู่เปล่าเนี่ย มีอยู่แล้ว โอเค อืม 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 โอเค เออ ถามว่านี่ไปทำอะไรนะฮะ ไปทำชุกหวยทางด้านล่างนะฮะ โอเค Hello everybody now โอ้ เดี๋ยวละ โอเค นี่นะฮะ ที่จะห้วยนะฮะ เดี๋ยวให้ดู โป๊ะ อ่า โป๊ะ โป๊ะ นี่ เนี่ย มาชกหวยโป๊ะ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 เฮ้ย เฮ้ย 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 เอ้ย มึงไง เอ้ย เอ้ย เนี่ย นี่ฮะ สอง หนึ่ง สอง สาม อืม อือฮึ อืม เรียบร้อย ที่นักมวย นวมมันนวม เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย มันไม่เท่ากันเหรอ เว้ย โถ่เอ้ย เวรกรรมอะไรวะเนี่ย ทุบ โอเค อือฮึฮึฮึ อือฮึฮึฮึ โอ้โห ข้าว มีกระดูกมั้งไหมอ่ะ ใครมีกระดูกมั้งมาเพื่อน โอ้มี มีเว้ย มี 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 รู้สึกกล่องเต็มว่ะ อืม กล่องเต็ม โอเค กล่องเต็มไว้ เอาเว้ย เฮ้ย กล่องเต็มเว้ย เอาเว้ย กล่องเต็ม อืม โอเค เออ กล่องวางไหนดีวะ อ่า เออ ตรงนี้ เฮ้ย ปิดไป เออ ตรงนี้ เออ ตรงนี้ อ่า แล้วก็ตรงนี้ อ่า แล้วก็ตรงนี้ อ่า โอเค อืม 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 โอเค เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวเราจะมาดู texture pack นี้นะว่าข้าวโตเป็นไง texture pack ที่แล้วเป็น X-Men นะครับ อ๋อ ก็เป็น โอ้ ก็โอเค สวย สวยอยู่ สวยอยู่ โอเค เฮ้ย เฮ้ย วางดิ เฮ้ย โอเค อืม หนึ่ง สอง โอเคครับ เฮ้ย เหนื่อยจังเบย โอเค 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 โชว์ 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 เฮ้อ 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 ขำเหี้ยอะไร ฮะ มันขำเหี้ยอะไร มันขำเหี้ยอะไรนะ สัตว์เอ้ย ขำไม่รู้เรื่อง ไอ้สัตว์ โอ้มึงขำยังไงไอ้เหี้ย ไอ้หน้าด้าน โอ้ยไอ้เหี้ย ขำอยู่นั่นแหละ ไอ้สัตว์ โอ้ พอเหอะ โอเค ทำขนมแปง เออ ขนมปัง ขนมแปงเหี้ยเลย บุญพามาพบ ฮะ จะทำอะไรดี ทำอะไรดี ทำอะไรดี อ๋อ รู้แล้วทำอะไร โอ้ ตอนดึก ไม่อยากรู้อ่ะ กลัวสเกเลตันตัวเดียวเนี่ย โอเค อืม จะเป็นเช่นนี้ เราไปขุดเหมืองกันดีกว่า ฮะ